สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับน้องปอยนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายบริษัทโตโยต้าเจริญไทยนะคะ วันนี้นะคะปอยก็อยู่ที่เอ่อเมืองทองธานีนะคะ วันนี้มางานมอเตอร์โชว์นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตเนาะขออนุญาตแชร์เพจก่อนนะคะ ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะวันนี้นะคะก็จะเป็นรอบเอ่อรอบ วี ไอ พี นะคะ วันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยู่ใกล้เมืองทองนะคะ ก็แวะเข้ามาชมเยี่ยมเยียนได้เลยนะคะ มีรถให้ชมหลากหลายรุ่นนะคะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะ ขอแชร์ก่อนนะคะ สำหรับใครวันนี้นะคะที่จองผ่านออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมีนะคะ แก้วน้ำเก็บความเย็นนะคะ แล้วก็มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยเหมือนกันนะคะค่ะ เสียงชัดไหมคะ เดี๋ยวนะคะ ขอฟังเสียงสักครู่นะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะ
อ่าชัดนะคะ เสียงชัดนะคะ ก็แชร์แล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องปอยด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็อยากจะพาทุกคนนะคะ มาชมบรรยากาศในงานเมืองทองของเรานะคะ วันนี้คนก็จะไม่ค่อยเยอะนะคะ จะมีลูกค้าหรือแขกเป็นแบบที่จองบัตรในผ่าน วี ไอ พี มานะคะ วันนี้การเข้างานของเรานะคะ ก็จะมีไม่ว่าจะเป็น เอ ที เค นะคะที่เราตรวจมาแล้วนะคะ แล้วก็ วัคซีนที่เราฉีดนะคะ โชว์การแสดงการฉีดวัคซีนมาเหมือนกันนะคะอันนี้ก็สามารถเข้างานได้เลยนะคะ ในวันถัดไปนะคะ งานนะคะของเรานะคะ ปอยก็จะมาพบกับปอยอีกในวันที่ แปด มีนาเอ่อยี่สิบแปด มีนาเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นรอบ วี ไอ พี อ่ะเดี๋ยวปอยจะพาไปชมบรรยากาศในงานนะคะว่า โตโยต้าเนี่ยเขามีรถเนี่ยมาแสดงโชว์รุ่นไหนบ้างหลากหลายรุ่นมากเลย ก่อนอื่นข้างหลังนะคะที่เห็นอยู่นะ แน่นอนเลยค่ะไปชมใกล้ๆนะคะ ที่นี่ที่เดียววันแรกเลยนะคะ นี่ของ นี่ นะคะ สวยงามมากตรงนี้นะคะก็จะเป็นรถไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะประมาณการนะคะระยะรถนะคะที่เข้ามานะคะ ก็ประมาณหกเดือนขึ้นไปเลยนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ สามารถจองได้ไหมจองได้ลูกค้าแต่ละ ค่ะอันนี้นะคะสวยงามมากเลยนะคะ ชื่อรุ่นของเขานะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ นี่เลย ดี แซด โฟร์ เอ็กซ์ นะคะ อันนี้ก็คือเป็นรถไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ แน่นอนเลยค่ะคำว่ารถไฟฟ้าก็ต้องประหยัดน้ำมันแล้วก็ประหยัดพลังงานด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำมันประเทศไทยเราตรงนี้แพงมากนะคะ เราก็จะมานิยมใช้รถไฟฟ้านะคะ ค่ะ นอกจากรถไฟฟ้าแล้วรถที่เราใช้กันในไทยล่ะ ใช้ที่เราใช้ปัจจุบันเนี่ยในการดำรงชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีรถรุ่นไหนบ้าง ไม่ว่าเป็นเก๋ง เป็นกระบะ รถเชิงพาณิชย์ รถครอบครัวนะคะ ก็จะมีหลากหลายรุ่นด้วยกันนะคะ อันนี้คือบรรยากาศที่เราโชว์รถทั้งหมดเลยนะคะ ในด้านฝั่งขวานะคะของปอยนะคะก็จะเป็นตัว Corolla Altis นะคะโอ้โหสวยงามมากนะคะ Altis นะคะ ดอกเบี้ยนะคะเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเก้า นะคะ Altis นะคะ เป็นรถเก๋งนะคะตัวนี้ก็ ทั้งแบตเตอรี่ไฮบริดแล้วก็ เบนซินนะคะเป็นสองเครื่องยนต์ด้วยกันนะคะอันนี้ก็คือใครที่ชอบเบนซินก็เติมเฉพาะน้ำมันอย่างเดียวหรือพลังงานไฟฟ้าแล้วแบบระหว่างแบตเตอรี่ไฮบริดกับเครื่องยนต์ที่ทำงานร่วมกันก็สามารถเลือกตัว Altis ได้เช่นกันนะคะราคานะคะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท อันนี้นะคะต่อไปนะคะโอ้โหหรูมากเลยนะคะ คือตอนนี้คนคนเราก็จะมีแบบโตโยต้านะคะก็แต่คำว่าไฮบริดไฮบริดไฮบริดเพราะว่าอะไรเพราะว่าประหยัดน้ำมันนะคะไฮบริดนะคะตัวไฮบริดตัวนี้นะคะหรูหราแบบนี้นะคะโครเมียมการตกแต่งดีไซน์หรือว่ารถกว้างขนาดใหญ่อย่างนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นหลังหลังคาสไลด์นะคะด้านบนนะคะแน่นอนเลยก็คือแคมรี่นะคะ แคมรี่ของเรานะคะนะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้า พัน นะคะก็จะมีโปรโมชั่นนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า นั่นเอง ยี่สิบ ขึ้นผ่อน สี่สิบแปดงวดค่ะตัวแคมรี่เขาก็จะให้ในความที่เป็นลุคเชิงผู้บริหารหรูหราดูมีสไตล์นะคะก็คือดูยังไงก็โหไฮโซมากอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคนที่มองหาอยู่เหมือนกันนะคะ อ่าเราจะไปเรื่อยๆต่อไปนะคะ อ่าด้านหลังของปอยนี้เลย หน้าทางเข้างานเลยเหมือนกันนะคะก็จะเป็นเจ้าตัวโคโรล่าคอร์สนะคะตัวนี้ก็จะเป็นชุดแต่งโมเดลลิสต้านะคะอันนี้ก็จะมา แล้วก็แบตเตอรี่ไฮบริดเหมือนกันนะ นี่เลย รองรับไม่ว่าจะเป็น Connect ด้วยนะคะราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะผ่อน คืออะไรอันนี้ก็คือลูกเล่นของเขาไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งดีไซน์ของเขานะคะที่ให้มันดูสปอร์ตยิ่งขึ้นไปนะคะอันนี้ก็จะสวยงามมากเลยชมใกล้ๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะตัวนี้ หลังคานะคะมูนรูฟก็มีเหมือนกันเลยนะคะไม่ว่า เหมือนกันนะคะอ่าต่อเราจะไปชมไปเรื่อยๆนะคะท่าน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มาในส่วนของตัว เชิงพาณิชย์ก็ได้นะคะใช้งานส่วนบุคคลก็ได้นะคะเป็นตัว Revo นั่นเองนะคะมีชุดแต่งเหมือนกันนะคะโมเดลลิสต้าเหมือนกันนะคะ นะคะก็จะมาตกแต่งด้วยคิ้วนะคะล้อนะคะให้ความสวยงามหรูหรานะคะชุดแต่ง เกอร์พร้อมด้วยเลยนะคะ จะอยู่ที่หนึ่งล้านเนาะหรือเก้าแสน ล้อของเขานะคะก็จะเป็นล้อ two-tone นะคะเป็นล้อแม็กนะคะให้ความสวยงามหรูหราเหมือนกัน ค่ะเครื่องยนต์มีตั้งแต่ สองพันสี่ แล้วก็ สองพันแปด นะคะ อ่ะต่อไปนะคะอ่ะไปเรื่อยๆนะคะโอ้โหรถเยอะมากเลยวันนี้ไม่รู้ว่ารถอะไรบ้าง <laughs> ที่เห็นด้านหน้านี้อันนี้หรูหรามากเลยนะคะก็จะเป็นตัว Fortuner นะคะ Fortuner รถครอบครัวนะคะเจ็ดที่นั่งนะคะใช้ได้ทั้งอ่ะเขาเรียกว่าทั้ง อ่ะครอบครัวที่ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่นะคะอันนี้สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะคะดอกเบี้ยของเขานะคะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า เหมือนกันนะคะเจ้า Fortuner นะคะมาพร้อมชุดแต่งเหมือนกันค่ะ Modelista เหมือนกันนะคะให้ความสวยงามหรูหราแล้วก็ดูสปอร์ตเนาะค่ะสำหรับใครมองหารถครอบครัวก็แนะนำ Fortuner ได้ก็จะมีหลากหลายสีหลากหลายรุ่นขึ้นไปนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆนะคะไปดูต่อ โหคือมันเยอะเกินนะคะวันนี้ <laughs> มาที่งานนี้ได้เห็น แน่นๆ รถเก๋งขนาดเล็กนะคะอันนี้ก็สำหรับใครที่เป็นแบบนักศึกษาหรือคนวัยทำงานนะคะ วัยทำงานหรือวัยที่แบบว่า แบบต้องการแบบว่าขับรถขับน้อยขับประหยัดจอดง่ายนะคะก็จะเป็น เจ้ายาริสเอทีฟนั่นเองนะคะเป็นรถเก๋งนะคะซีดานนะคะตัวนี้นะคะก็เหมาะหลายๆเพศหลายวัยแต่ว่าตัวนี้ดอกเบี้ยถูกมากนะคะดอกเบี้ยอยู่ที่เริ่มต้น ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะผ่อนสี่ปีนะคะแต่ตัว เอทีฟ นี่นะคะสำหรับลูกค้าที่ทำงานบุคลากรทางการแพทย์นะคะก็ ช่วยให้อีก สองหมื่น บาทนั่นเองค่ะตัวนี้นะคะสำหรับใครทำงานที่โรงพยาบาลนะคะ อันนี้ก็จะพาชมประมาณนี้นะคะตัว เอทีฟ นะคะเป็น รถเก๋งนะคะนะคะต่อไปนะคะแล้วเราอยากได้แบบเชิงแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะครอบ ทางด้านหลังเขียวนะคะเขียวเขียวแป๊ดๆนะคะเขียวมะนาวนะคะ ก็จะเป็นรถตัวนำเข้าจากอินโดนีเซียนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวเซียนต้านั่นเองเป็นรถรองรับเจ็ดที่นั่งนะคะเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะตัวนี้สวยงามมากเลยนะคะตัวนี้ ใกล้นะคะเพราะว่านานๆจะได้เห็นเซียนต้านะคะเพราะว่ารถมีจำนวนน้อยนะคะมีไม่เยอะนะคะ อ้าวฝั่งนี้อีกที เป็นในส่วนของชุดแต่งของ A-Team นะคะ Fat ทู นะคะ ตัวนี้แพ็คเอ่อ แพ็กเกจของ เกิร์ดของเขานะคะ เป็นชุดแต่งแพ็กเกจของเขา เพิ่มความสปอร์ตสวยงามสำหรับสายซิ่งสายอยากแต่งนะคะ ก็จะแนะนำตัว A-Team ตัวนี้ก็ได้ หรือในส่วนใครที่ชอบขับแบบเดิมๆก็จะเป็นฝั่ง ถ้าชุดแต่งก็จะเป็นฝั่งนี้ อัน จองในงานก็แถมได้เหมือนกันนะคะ <laughs> อ่าแล้ว ขายเขาเรียกว่ารถตลาดเลยยอดขายอันดับหนึ่งมอเตอร์โชว์ปีที่แล้วนะคะยาริสของเราเนี่ยกับ เอที ของเราเนี่ยทำสถิติเลยในรถกลุ่มอีโคคาร์นะคะคือเน้นประหยัดน้ำมันนะคะก็จะมาฝั่งนี้ได้ เอทียาริสฝั่งนี้ อ่า ก็จะมาดูฝั่งนี้นะคะ อันนี้ กันนะคะเพราะว่าอันนี้สามรุ่นนี้จะเหมือนกันหมดเลยนะคะอันนี้ โทษทีนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ ยาริสนะคะตัวนี้นะคะ เป็น X Urban นะคะเป็นชุดแต่งที่มาอ่ะ มา X Urban ก็คือมาพร้อมคิ้วล้อซุ้มล้อนะคะแล้วก็ยกระดับจากสูงจากพื้นนะคะประมาณสี่มิลนะคะให้ สวยงามแล้วก็ความสปอร์ตนะคะคำว่า X Urban ก็คือเบาะค่ะ มาดูเบาะภายในได้เลยนะคะ ของเขานะคะลูกเล่นของเบาะนะคะก็จะเป็นสีแดงกับสีดำแตกต่างจากรุ่น เอ ที ธรรมดาจากรุ่นยาริสธรรมดานะคะตัวนี้ก็คือเพิ่มความสปอร์ตไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยหรือลูกลูกเล่นภายในตัวรถนะคะตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเพิ่มชุดแต่งนะคะเพิ่มเงินอีก สี่หมื่นสี่พันหกร้อย บาทนะคะได้ชุดแต่งรุ่นนี้ไปเลยนะคะของเขาตัว X Urban เนี่ยสามารถยาริสที่จะสามารถออกได้ก็คือตั้งแต่ตัวสปอร์ตขึ้นไปแล้วก็ตัวสปอร์ตพรีเมียมนะคะถึงจะสามารถแต่ง X Urban ได้นะคะล้อของเขานะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นล้อสีดำ เป็นล้อแม็กแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะสวยงามมากคือเยอะมากเลยอยาก ตัว Commander นะคะก็ยังสาม พันห้าคันนะคะ แน่นอนค่ะเป็นรุ่น Limited นะคะพิเศษนะคะเป็นรุ่นที่แบบว่าผลิตมาแค่จำนวนจำกัดนะคะใครจองก่อนออกก่อนได้ก่อนนะคะที่เราก็รับจองเหมือนกันนะคะก็สวยงามนะคะเอาใจสำหรับคนที่แบบฉีกแนวไปอีก Fortuner ครอบครัวหรืออยากขับ แบบสไตล์แบบ หน่อยก็อ่ะ Commander ได้เลยนะคะ ป้ายนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูสายซิ่งบ้างนะคะสำหรับใครนะคะที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะชอบแบบแต่งอะค่ะแต่งแม็กแต่งสเกิร์ตอะไรนะคะนี่เลยค่ะขวามือค่ะแทนแท้นี่เลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของ Revo ตัว จี อาร์ นะคะ Edition นะ นี่เลย ล้อแม็กของเขา เล อันนี้ชอบมากเลยตอนเข้างานคือเด่นมาก เป็น Z Edition นะคะเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ จี อาร์ นะคะ มีชุดแต่ง คือรถทุกรุ่นนะคะสำหรับลูกค้าคืออยู่ที่ความต้องการอยู่ที่ เอ่อเขาเรียกว่าการไปใช้งานนะคะคือเราชอบแบบไหนอยากนำไปใช้งานแบบไหนก็สามารถปรึกษาที่ปรึกษาการขายได้เขาจะแนะนำรถให้ลูกค้าเองนะคะแล้วก็จะมีหลากหลายรุ่นที่อยู่ด้านหน้านะคะที่เราพาชมเมื่อกี้คือเยอะมากนะคะวันนี้ไม่ว่าจะเป็น Fortuner Yaris Sienta นะคะแล้วก็ Veloz ก็มีนะคะแล้วก็จะเป็นพวกตัว Camry Altis นะคะ เอ ที ก็จะมีอะไรอีกนะคะ Revo ตัว Z ตัว Cab ตัวสี่ประตูมีหมดเลยแต่ว่าอยากพาไปชมรุ่นหนึ่งก็คือเป็น ซี เอช อาร์ นะคะอ่ะเดี๋ยวปอยอยากพาไปชม ซี เอช อาร์ กัน บรรยากาศงานของเรานะคะลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะคะ เข้ามาดูรถเรื่อยๆนะคะวันนี้นะคะวันนี้ไม่ได้มาเน้นขายนะคะเราก็มาแบบว่า เปิดหูเปิดตานะคะก็พาท่านผู้ชมนะคะมาชมในงานนะคะ ก็จะมีที่ปรึกษาการขายนะคะคอยดูแลแนะนำอยู่นะคะ อ่ะเดี๋ยวดูคอร์ส จี อาร์ ก่อนเลยเนาะไหนๆก็จะไปแหละ เจ้าคอร์ส จี อาร์ ของเขาสี เลยนะคะระหว่างนี้เราเดี๋ยวเราชม สีเนี่ยคือสีสวยมากดูถ้า Fortuner กับคอร์สสีเดียวกัน <laughs> อันนี้ห้ามขับเข้าม่านรูดนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวมีคนจำได้นะคะสี สีแดงท่านผู้ชมจะถามว่าสีแดงเนี่ยเพิ่มเงินไหม เพิ่มตังค์หรือเปล่าไม่เลยค่ะในในส่วนสำหรับของโตโยต้านะคะสีแดงจะไม่เพิ่มเงินนะคะแต่ถ้าเป็นสีขาวมุกเราเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะคะ Fortuner เพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันนะคะ สวยงามมากเลยนะคะส่วน G ส่วน ซี เอส อาร์ เราอย่าเพิ่งไปดูนะเพราะตอนนี้เขากำลังทำรายการถ่ายรายการกันอยู่นะคะนี่เลย สวยงามราคานะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทตัว จี อาร์ นะคะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ Daylight นะคะตัวนี้ก็คือ Daylight Daytime ตัวนี้คือเพิ่มความสวยงามแล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะเพิ่มทัศนวิสัยด้วยนะคะล้อของเขานะคะก็จะเป็นล้อสีดำนะคะแม็กดำนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นหลังคานะคะหลังคาเขาอันนี้สีดำ two-tone ได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบแบบแนวสปอร์ต แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือตัวนี้มันมันก็ทั้ง สวยงามทั้งสปอร์ตด้วยรวมอยู่ในรุ่นนี้ อ่าเรามาดูทางเข้าดีกว่า แน่นอนเลยนี่เลยถ้าเราเดินมานะคะจากด้านหน้าทางเข้าด้านหน้ามา เจอบูธของเรานะคะ G ก็จะเป็นโตโยต้านะคะบูธก็ใหญ่มีรถจัดแสดงโชว์ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คันนะคะประมาณนี้เยอะมากนะคะใครที่สนใจรุ่นไหนอยากดูอะไรก็แวะเข้ามาชมเข้ามาดูได้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เราก็อยากขายอยากให้ลูกค้าเปิดรับจับจองได้หมดเลยโปรโมชั่นอะไรก็ทักมาเข้าในเพจโตโยต้าเจริญไทยได้เลยนะคะเดี๋ยวก็ไว้โอกาสหน้านะคะวันที่แปดนะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวเอ้ยวันที่ยี่สิบแปดนะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกทีนึงว่าวันที่ยี่สิบแปดนี้มันจะคึกคืนเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ ที่ลูกค้าทั่วไปที่มีบัตรเข้างานก็จะเข้างานได้ง่ายมากขึ้นและเพราะว่าตอนนี้มันเป็นรอบ วี ไอ พี อยู่บัตรมันก็จะเต็มอยู่นะคะอันนี้ก็ฝากนะคะท่านผู้ชมทางบ้านนะคะใครที่สนใจอุ้ยงานเป็นยังไงคึกคืนไหมเราก็มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เราก็มีเซลล์ที่ปรึกษาการขายอะไรให้บริการอยู่แล้วแต่ว่าหลายโตโยต้าหลาย dealer นะคะแต่ก่อนอื่นก็ต้องจับจองหรือสอบถามมาในเพจก่อนได้เลยนะคะว่าเอ้ยมีบัตรเข้างานอะไรยังไงไหมนัดเซลล์ให้เซลล์ไปรับหน้างานได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวก่อนเลยดีกว่านะคะเพราะว่าเราชมเยอะแล้วนะคะเดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดมีนาคมเดี๋ยวเราจะมาเจอไลฟ์สดที่เพจเจริญไทยอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับปอยก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบาย